นครนายก ทำบุญตักบาตรเทโวโรหนะสืบสานขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีอันดีงามที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาของท้องถิ่น ร่วมกันนุ่งผ้าไทยไปทำบุญออกพรรษาประจำปี สองห้าหกสาม ที่วัดเขานางบวช ตำบลสาริกา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก นายอำพล อังคพลากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ได้เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหนะสืบสานขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีอันดีงามที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาของท้องถิ่น พร้อมมอบรางวัลแก่ผู้แต่งกายด้วยผ้าไทยที่สวยงาม และเปิดงานโดยองค์การบริหารส่วนตำบลสาริการ่วมกับวัดเขานางบวชและสภาวัฒนธรรมตำบลสาริการ่วมกันจัดขึ้น
มือขอเสียงตบมือ
ทั้งนี้เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามทางศาสนา มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและข้าวต้มลูกโยน โดยมีพระภิกษุรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากพุทธศาสนิกชนทั้งในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง และมีนักท่องเที่ยวร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ได้รอบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่เชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านประจำนะคะพี่น้องประชาชนนะคะ
บูรณาการมา เหล่านางฟ้าด้วยปัจจัย จะได้ ร่วมกันใส่บาตรที่สุด ท้ายและด้านขวามาร่วมบุญร่วมงานเพราะฉะนั้นท่านสบายใจว่าปี หลวงพ่อเจ้าคณะคณะ บาทท่านจะมี สิ่งที่บรรดาพี่น้องประชาชนปันส่วนไปตามนะครับให้เรียบร้อยโดยทั่วกัน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน